ครับชาวพื้นที่ครับคนพื้นที่ครับ
อะไรอ่ะ
ครับ
คนพื้นที่
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมขอสัมภาษณ์หน่อย เปิดประตู
อุ้ย
อะไรคืออะไรอย่ามาอย่ามาเรามาอย่างเป็นมิตรนะเรามาอย่างเป็นมิตรขอสัมภาษณ์หน่อย
มันปาระเบิดครับปาระเบิด
โอ้ย
สวัสดีวันสงกรานต์กับเหล่าผู้ชมทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ด้วยนะครับผม วันหยุดยาวแบบนี้ผมกับเพื่อนๆก็ว่างๆกัน ก็เลยมาลองเล่น Content Warning กันสักหน่อย เกมที่มันแจกฟรีให้ใน 24 ชั่วโมงแรกที่เปิดตัวน่ะ ซึ่งผมไปรับมาด้วยแหละ <laughs> วันนี้ก็เลยลองเล่นดูหน่อยฮะ เกมมันเล่นได้ 4 คน แต่ผมจะใช้ mod ช่วยที่จะเปิดให้ห้องนึงเนี่ยมันเล่นได้มากกว่านั้นได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกช่องทางไว้ใน description ด้านล่างนะ แต่ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย อันนี้ไปศึกษาเองได้เลย ครั้งนี้จะมีผม กิ๊ก พีท ต้า และเพื่อนของผมอีกคนที่ชื่อว่าเอิร์ธ ก็บอกได้เลยว่าวายป่วงแน่นอน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม อ่ะ ไม่ให้เสียเวลาละ ไปดูกันได้เลย อ่ะมา มานี่ก่อน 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 มานี่ก่อน
กิ๊กไอ้กิ๊กมึงเปิดไฟฉายระวังแบตหมดนะเว้ย
เออ แบตหมดนะ
เฮ้ยเอา
มีแบตหมดนะ
ไอ้ต้าไปไหนอะ
อยู่บน
มีคนอยากลงจากที่สูงครับซิมันทำอะไรของมันวะนะ ไอ้ตาลงมา
น่าจะไม่ได้ยินนะ
เออ
ตรงนี้
กูว่าไม่ได้ยินวะ
ไกลเกิน
<laughs> กูว่าไม่ได้ยินวะเฮ้ยมันลงมาแล้ว
โอ้โหเสียงดัง
อ่ะ เปิดตัวครับ เปิดตัว
นี่อะไรอ๋อ breaking news เอาเลย
เปิดตัวครับเปิดตัว อ่ะ
Breaking News Report
อ่ะ 3 2 1 อ่ะ
วันนี้ อ้าว
อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย ฟิล์มมันนับอยู่ ฟิล์มนับอยู่
เฮ้ยกูว่ากูไม่เหมาะทำงานเบื้องหลัง
เอาพูดดิ ไม่พูดอ่ะ
เอาไม่พูดแล้ว
Breaking News Report วันนี้
นุ้ย
เราไปพบกับ
เอาลุย
สิ่งลี้ลับในโรงงานทำขนมหวาน
กูต้องเป็นคน
ไป
นำเรื่องเว้ยเรื่องเหี้ย
วิลลี่วองกา วิลลี่วองกา
ไปเถอะเฮียเปลืองฟิล์มไอ้เฮีย
แม่งพูดอะไรกันเว้ย
<laughs> กูก็รออยู่ตั้งนาน
เอิร์ธพูดดิเอิร์ธ
คุย
เอา
เข้ามาดิต้า
ชื่นใจเลยเอาไป
เอาไอ้ต้าไม่ได้เข้ามา
ใช้ไงวะ
เอาละครับ ผมกับเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปในโรงงานที่ดูน่ากลัวมากๆข้างหน้านะฮะ
แล้วมันใช้ยังไง
เรามาดูกันนะว่าเราจะเจออะไรกันบ้างข้างใน
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเฮียกูยังใช้ไฟไม่เป็นเลยเฮีย
คลิกซ้าย
ไหน
เออ
โอเคเฮียตกใจ
ภาวนาปาชเยปฏิเทเทนะ
เจอดีเลยเหรอ
เฮียเสียงโคตรดัง
ไม่ได้เสียงเลยวะ
อ๋อกูไม่ได้พูด
อ๋อ เอิร์ธกำลังโฟกัสอยู่
เฮ้ยผมเจอ
เฮ้ยผมเจอแล้วเหรอ
มันคืออะไรครับ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร
เดี๋ยวลากไปแล้ว
เจอแต่หัววันเลย เจอแต่หัววันเลยครับ อะไรตาโดนลักพาตัว
เดี๋ยวลากตัวแล้ว
โดนลากไปนู่นแล้ว ทันเล่นเลยเปิดไฟฉายยังไม่เป็นเลยแล้วไปทางไหนแล้วอ่ะ
เออ เออ นี่ไง สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ ไอ้ต้าโดนเลยครับต้าเป็นไงครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อกี้
สาบานเฮียอะไรสัตว์แม่งดึงกูไปไหน เหี้ย
เอาไปไหนวะ
กล้องจับไม่ทันไหมครับเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้จับ
โอ้ จับไม่ทันจริงๆว่ะมันไวมากมันไวมาก
ทันหรือเปล่า เจอ
ไหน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 
ไม่รู้ไอ้จอสั่นเมื่อกี้สั่นเมื่อกี้
จอ
เฮ้ย
สั่นอะไร
สั่นเลยเหรอ
สั่นอะไรสั่นคนเดียว
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
แมงมุมขยับหลังคา
ไหน
ขยับหลังคา
ไหนใครยุ่งใคร
นี่ครับนี่ครับนี่แมงมุมเฮ้ยมันยิงใหญ่
เฮ้ยแมงมุม
ยิงใหญ่มันยิงใหญ่
spider bro spider
มันยิงใหญ่
ใหญ่รักใหญ่รักใหญ่รัก
มันยิงใหญ่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่โอ้ยกูโดนตากล้องโดน ตากล้องโดน ตากล้องโดน
Spider bro โดนลักพาตัวไปแล้วคนนึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยหลังแมงมุมเฮ้ยทุกที่เลยกูติด
เฮ้ยตากล้อง
เฮ้ยตากล้องไหนมันเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวาเมื่อกี้เลี้ยวขวาตามไป
เดี๋ยวกล้องก่อน
เขาบอกว่ามันปลาของตัดใหญ่ได้เว้ยตัดใหญ่
มายังไง
ลองดิ ชาร์จปลาชาร์จปลา
มาไงอะ
กดคิวค้างมันชาร์จได้โหไม่ดีขึ้นเลย
ดีกว่า
โอ้โหหลงอยู่คนเดียว ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย กูโดนตัวนี้นี่เอง โอ้โห ไอ้กิ๊กไอ้กิ๊กอยู่ไหน อ๋อนี่โอ้โห กูยังอยู่กูยังอยู่
กด Q ค้าง Q ค้าง
กูยังอยู่
ได้แล้วได้แล้วได้ยังได้ยัง
สวย
โอ้กูได้แล้วกลับเลยเพื่อนเทรดกูเยอะมากโอ้ย
ได้แล้ว
โอ้ยกูนอนกูนอน
ไอ้
กูนอน
เดี๋ยวพี่ไว้เดี๋ยวพี่ไว้
ทำไงอะ
เฮ้ยไฟฉายไปหมดไหนไปหมดแล้วน่ะอยู่นี่
ทำไงอะ
เฮ้ยปาให้แล้วเอาเฮ้ยเกินดูแล้ว
เออกลับเลยกลับเลยกลับเลย
มาดูไปดูไปดูไปดูเก็บไปใหญ่ก่อน
เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่หมดเลย
เฮ้ยไฟฉายส่องหน่อยแบตหมดอันนี้แบตหมด
อันนี้ถ่ายไม่ได้ว่ะฟิล์มหมดแล้วอ่ะ
แบตหมดไม่ทันรีบไปก่อนเดี๋ยวมันกลับอีก
เออไปก่อนไปก่อนกลับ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 ทางไหนเนี่ย
เฮ้ยใครมาข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนมาวะ
ทางนี้ทางนี้
อ่ะมึงโดนอีก
ทางไหนทางไหนทางไหน
ช่วยกู
ทางนั้นเหรอ ทางนั้น
เอ้ย
ทางนั้นไม่น่าใช่ว่ะไอ้พี่
เออช่าง
เรามาจากทางนี้ไม่ใช่หรอแล้วเรามาทางนี้นี่
ไม่มันตันนี่มันตัน
ไปทางนี้
โอ้เราถูกแล้ว
ช่วยมันเถอะ
ไอ้เหี้ย
ช่วย
ไอ้เหี้ยกูคอยตกแต่ง
เอ้ย
ช่วยช่วย
เฮ้ยช่วยรีบด้วยกูจะตายไอ้เหี้ย
ช่วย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 
เฮ้ยกูมองไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกู
ออกยังล่ะออกยัง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วเฮ้ยกูบักกูติด เอ้า
ไอพี่มึงไอพี่มึงเอาคอนเทนต์เกิน
ไปเลย
ไอพี่มาคอนเทนต์เกิน
กูไปจากตรงนี้ไม่ได้ไอเวเด้อ
เฮ้ย
ไป
หายไปแล้วไอพี่
เออไปจับไม่เอา
ช่างมันช่างมันช่างมัน ไอเอิร์ธอะไอเอิร์ธอะไอเอิร์ธอะ
เอา
เอา
ไอเอิร์ธโดน ไอเอิร์ธโดน
กูหาไฟฉายไม่เจอ
เฮ้ยมีไฟฉายแล้ว
เออช่างมันช่างมัน
โดนไปไหนไม่รู้อ่ะ
หมดปากไง
ไป กลับ
เอ้ยเอ้ยผี
กดคิวค้
โอ๊ยถึงแล้ว
เสียงอะไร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 
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับเฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
ไปอีกแล้ว
ไปทางไหนวะ
ไปอีกแล้วไอตาโดน
ไปทางไหนอ่ะ
ไอตาโดน
สละเลยสละเลยเราไม่ไหวแล้วไม่มีเลือดแล้วไอ้เหี้ยทิ้งแม่งเลยไป
ยิงแม่งเลย
ไปแล้ว
มันโดนอะไรวะ
มันโดนลักพาตัวไปแล้วเว้ย
เฮ้ยออกซิเจนเราจะหมดหรือเปล่าวะน้อง
เออใช่
ได้แล้วเนาะเราต้องรีบไปแล้ว
เออต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว เออทางเนี้ยทางเนี้ยถูกแล้วถูกแล้ว
นั่นอยู่แค่ตรงนั้นอยู่แค่ตรงนั้น
ช่วยตรงหน้า
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เฮ้ยจอกูเริ่มมืด
ไอ้ยี่ไหวแล้ว
เฮ้ยถ้าหมดเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้
ถ้าหมดเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ แต่กูอยากรู้เหมือนกัน
เอาเย็นหมดคือตายกูบอกให้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ว่าหมดแล้วมันน่าจะลดเลือดเรา
อ้าวนอนเลยเหรอ เฮ้ยไม่ทัน
ไอ้ตาโดนอะไรอ่ะ
ตบหน้ายานเลย
โอ้ได้ footage เลยได้ footage ไหมเนี่ยยังไม่มีกล้อง
โอ้
โอ้โคตร
ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้แล้วเราทำไง
โคตร
แล้วทำไงอ่ะ
โคตรเด็ด ก็ทำอะไรไม่ได้ก็นอนเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไปนอนไป
กดตัวคิวเหรอ
นอนเลย
ไปนอนไป
กูนอนเลย
เหี้ย โอเค
โอ้
ไปแก้ตัวครับแก้ตัว <laughs> ก็ต้องซื้อเออไม่มีไฟฉายนี่หว่า
มีเงินด้วย
เออพูดได้ไหม
ไม่มีเงินด้วย
เอ้ยรีไหม
ไอ้เหี้ยพีจะทำคอนเทนต์ตรงนั้นเยอะเกินน้อง
ไม่เราต้องไปต่อเว้ย
ไอเวนกูข้ามไม่ได้ยิงแม่งอยากแม่งเลยเหี้ยแม่งกูข้ามเลย
ไอ้ เหี้ยพีคติดอยู่สี่รอบ กูโคตรฮาเลย เหี้ยไอเอิร์ธพร้อมแล้วอะ
สองรอบไอ้เหี้ย
ไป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 
เมื่อกี้คือมึงมันลากมึงไปแล้วมึงก็ตายเลยเหรอ
กูไม่ตายไอ้เหี้ยกูตามหาพวกมึงเนี่ยพวกมึง
อ่ะแก้ตัวครับแก้ตัว เราได้3,000 วิวแน่นอนรอบนี้
อยากเจอว่ะ
เหี้ยตั้งใจดิ
ไอ้ห้าวอ่ะ
เอาละฮะกลับมาอีกครั้งนะครับกับที่นี่
เฮ้ยแล้วไฟฉายกูไม่มีแล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ
ที่แห่งนี้กับเพื่อนๆของผมนะฮะ
ไม่มีอ่ะไม่มีใครมีทั้งนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็คือพวกผมรอบแรกพลาดกันไปนะฮะก็เลยไม่มีไฟฉายกันเลยสักคน
ฉายเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วไฟ
เดี๋ยวกูเป็นไฟฉายให้เดี๋ยวกูเป็นไฟฉายให้
ยังไงวะ
อ๋อคือถ้ามึงกดถ่ายคือมันมีไฟขึ้นเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วอย่างงี้มันก็ไม่
มัน
ก็เปิด
ฟิล์มเลย
ก็เปลืองไง
ไปเลยเหรอ
แล้วงี้ไฟแช็กไฟแช็ก
ห้องนี้ดูน่า
ไม่เป็นไร
เหี้ยแล้วไฟฉาย
สนใจจริงๆครับท่านผู้ชม
เก็บไว้ถ่ายคอนเทนต์ดีกว่าน้อง ชีวิตเรามันเทียบเท่ากับคอนเทนต์ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเรากูด้วยเหี้ย
จริง คุณผู้ชมครับ ที่ดี ที่ไหน ครับ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละดูดิ
อะไรวะ
เฮ้ยตรงนี้มีเบาะแส
เฮ้ย ต้องถ่ายครับต้องถ่ายต้องถ่ายครับ
ถ่ายเลย เอาแล้วครับ
เฮ้ยอะไรอะไร
เจอแล้วครับตอนนี้ เบาะแสที่สำคัญนะผม
ออกแต่แรก
จะทำท่าอย่างงี้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยทางนี้มันตันนี่จำได้เฮ้ยมี
คือแถวนี้เขามีไหว้เจ้ากันเหรอ
มีทางซ้ายไปทางซ้าย
ประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
อ้าว
อะไร
เฮ้ย
อะไรครับ
ขาเหี้ยอะไร
ใครอะ
อะไรครับอะไรครับ
ใครอะใครอะ
ขาใครอ่ะดูดิ
ไหนครับไหนครับขาอะไรครับ
ไหน
ข้างหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูปาเดี๋ยวกูปาเดี๋ยวกูปา
เฮ้ยใครวะ
กูปา
อุ้ย
เฮ้ยอย่าปาอย่าปาถ่ายเฮ้ยตัว
ใส่มันละ
เฮ้ย
นี้เลย
เงิน
ตัวนี้เลยครับ
ตัว
เฮียครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้า
โอ๊ย
ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย
กลับบ้าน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 เลย ไอพี่ฮัลโหล
ปล่อยคุย
ไอพี่ตายเหรอ
อ๋ออุ้ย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 เดือดจริงเดือดจริง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดือดจริงวิ่งวิ่ง
ผมไม่เกี่ยว
วิ่ง
กูหนีแล้วเฮ้ย
ไอ้มันตาย
มันตามช่วยกูด้วยกูไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยมันตามไม่หยุดเลย มันตามไม่หยุดเลย ไปแล้ว
เฮ้ยคนเกลียดอ่ะ ใจลงมัน
ช่างแม่งแล้วกลับแล้วเหี้ย
ไอ้ด้าฮัลโหล ไม่ยังไงวะ
โอ้โดนแย่งกันหมดเลย ไอเอิร์ธมาเร็วไอเอิร์ธมาเร็วตายห่าไปแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
กล้องเหลือปะ
เหลือ38โอ
ด้วยอยู่นู่น้
ดูสิครับดูสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ด้าเป็นไรอ่ะน้อง ไอ้ด้าเหรอ
ตายเป็นไรแล้วตายห่ากันเลยตรงนี้
ถ่ายตัวนั้นต่อปะล่ะ
เออถ่ายตัวนั้นหน่อย
น่ากลัวมากเลยนะตรงนั้นนะฟังอย่าเข้าใกล้นะ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงกูนะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไอเดียวสวัสดีครับคุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ เฮ้ยเอา
นี่คุณทำลายเพื่อนผมเหรอ
ไม่เห็น อย่าสิฟันสุดเลยครับ
คุณทำลายเพื่อนผมเหรอ
ของมันขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันมามันมามันมา
ของขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันตามกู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 
แต่ว่าเอาเอิร์ธไปแล้วอ่ะทำอะไรวะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กิ๊กอยู่ไหน
ไม่ไอเอิร์ธอ่ะไอเอิร์ธมัน
เอิร์ธไปไหนวะ
วิ่งแถวนี้เหรอ
ตายแล้วมั้ง เอ้ยไอออกซิเจนเหลือครึ่งหลอดแล้วเราว่าเราต้อง อาจจะต้องหาทางออกแล้วล่ะ เอิร์ธไปไหนแล้ววะ
ได้เดี๋ยว เอาที่มันหายไปแล้วอ่ะ
ว่าไปเลยดีกว่า
เอา
มันจะมีบันได2อันถ้าเราเดินอ่ะ
อะไรแบบนี้เหรอ
ถ้าเราขึ้นผิดอันก็เดินไกลหน่อย นี่ยาอยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ยมันตามกูมันตามกูมันตามกูมันตามผม
แต่ว่าเอา
กัดขืน
ปล่อยกู
เอา
บ้ากูไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรหาปล่อยกูเอาไอ้เหี้ยจะไปทางออกดีกว่าพาไปไหนวะเนี่ย
พาไปไหนเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันพาไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งลากไปอย่างไกลอ่ะ
พี่พาไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพาไปไหนเนี่ยไอ้สัส พาไปให้ตัวอะไรตัวใหญ่กินวะเนี่ย ไอ้เอิร์ธมันยังคุยกับเราไม่ได้หรอ
เอ้ยพูดดีเอิร์ธ เฮ้ยรอด
เหี้ยเอิร์ธไปเจอตัวเหี้ย
เหี้ยแม่งเหงาจัดตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกลับไงอ่ะ
นี่ไงคือกลับยานเรา
นี่ยาอยู่ข้างหน้าเลย
ไหนยาน
เฮ้ยได้ฟุตอยู่ได้ฟุตอยู่
นี่ไงเนี่ย ไอเอิร์ธ เอาไอเอิร์ธมาแล้วด้วยว่ะ
ก็ <laughs> เออรู้สึกยังไงครับผู้รอดชีวิตแค่2คน
ไอเอิร์ธเพื่อนทิ้งมึงแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพึ่ง
ที่นี่น่ากลัวมากเลยครับบอกเลย แต่ว่าเราก็เป็นสองคนที่รอดชีวิตนะฮะ
โดนจริง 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 กูจะถึงยานอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
มันไอ้มันไม่ได้ตายเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันโดนพาไปมึง
กูจะถึงยานอยู่แล้ว
เหรอ
ปล่อยอย่างไกลอ่ะไอ้เหี้ยไม่ถึงยายเลยพวกมึงปิดประตูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงวิ่งกลับ มึงไม่หันกลับมา
ไอ้เหี้ยมึงแบบ
ใช่เหรอ
ทำไมวะไอ้เหี้ย
อย่า
ใช่เหรอ
ตายไปแล้ว
ไม่หันกลับมาทำไมวะ
กูนึกว่ามึงตาย
กูจะถึงยานอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้มึงว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยมันทิ้งกู แล้วแม่งพูดอยู่คนเดียวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะ
อ่ะพร้อมพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
เฮ้ยอีก 1.5K เว้ยอีกครึ่งหนึ่งเพื่อน
เออเออเออคลิปนี้เด็ดคลิปนี้เด็ดเว้ยคลิปนี้เด็ด
ไอ้เหี้ยตลกว่ะถ่ายรูปแต่รูปกู แม่ง ฆ่ากูเลย
แบบโคตรเศร้าเหมือนแบบ เห็นไอ้กิ๊กมันปิดประตูอะ คือแบบเห็นช็อตนั้นเลย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
กูจะร้องไห้
เฮ้ยเราได้เงินมาเนี่ยลองซื้อไมค์ดีกว่าซื้อไมค์ซื้อไฟฉายกันเถอะ
เฮ้ยเงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะ เฮ้ยเงินเยอะจริงรอบนี้ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อไมค์ซื้อไฟฉายเลย
เออ
คอนเทนต์เราต้องมี
เหี้ยโจร
คุณภาพเว้ย
เดี๋ยวกูเป็นแคปเปอร์แมนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวก่อนคิดก่อนพูดเหี้ยอะไรดีวะ
คลิปเปิด take หนึ่ง action อ้าว
อ้าว พูดดิ
กูไม่อัดเลยไอ้เหี้ยเข้าแล้ว
ไปเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยที่ไหนอะ
เออเหมือนจะเป็น location ที่แตกต่าง
ดูดีที่ไหนบ้าง
เฮ้ยเราไม่ลง
อ๋อเข้าจากทางซ้ายของโรงงานเมื่อกี้
โอ้ที่เดิมที่เราตายนี่หว่าตรงเนี้ย
เฮ้ยเจอหัวเจอหัว
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหัว
<laughs> จัดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้ย
สัมภาษณ์เลย
เออสัมภาษณ์ดิ
อ่ะ
ไอเหี้ยท่าเดิมเลยสัตว์
โอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยเลย
เปลืองฟิล์มไอ้เหี้ย อันนี้ทางออกอีกอันนึง
เจอแล้วครับ
เราเดินต่อเลย
อ้าว อะไรมึง
มันจะมีบันไดสองอันเว้ย
อุ้ยเขาเซียนอ่ะ
กูขึ้นบ่อย
จริงครับเฮ้ย
เฮ้ย
เจออีกแล้วครับอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เสียงเหมือนใครวิ่งมาวะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้าเอ้า เฮ้ยอ๋อมึงโด
อะไร
นในเฟืองไอ้ปั่นนี้
เอวเคสเลยจ้ะ
เฮ้ยรอบนี้นานไปว่ะกูว่า ออกซิเจนมันครึ่งถังแล้วอะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยมีประเด็นครับมีประเด็นมีประเด็นครับ
สามพื้นที่ครับคนพื้นที่ครับคนพื้นที่
มีประเด็นครับมีประเด็นครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมขอสัมภาษณ์หน่อย
เฮ้ย
ไหนวะ
แล้วอ่ะ
เฮ้ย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 มันคานมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไร
อย่ามาเรามาอย่าไป
เฮ้ยมันปาระเบิดครับมันปาระเบิด อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยรุนแรงมากครับมันรุนแรงมากๆ
เกิดอะไรขึ้นครับเอาคนอื่นไปไหนหมดครับ
ไอ้เหี้ย ตายหรือเปล่าวะ
ฮัลโหล
ไอ้พี่ตายเปล่าวะ
Anybody there?
นี่นะครับ
เอาที่ตายครับ
นี่นะครับสภาพเพื่อนของผม
เขาได้ตายไปแล้วนะครับ
เขาได้จากเราไปแล้ว แล้วทำไมเสียงวิ่งมันมากกว่าเรา3คนวะเลยไอ้ต้าไปไหนเนี่ย
เอา
กูว่ากลับขึ้นเลยเพราะว่าออกซิเจนครึ่งถังแล้ว
เอากลับเลยเหรอครับ
เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ยมนุษย์หอยทาก มนุษย์หอยทาก
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
คุณหอยทากครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
เอา
สัมภาษณ์หน่อยครับ
อันนี้ผมก็ลงอันนี้ใช่คุณหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยอุ้ยไปแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหนคอ
ไปไปไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ไงตัวเป็นคนนึง
ศพอีกคนหนึ่งตายอยู่ตรงนั้น
เสียวว่าเอิร์ธมันไซส์มาหนึ่งที
เย้ผมไม่ไหวแล้วครับ
ออกซิเจนพอไหมวะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นักไซอยู่ข้างบนว่ะ นักไซอยู่ข้างบนว่ะ
กูต้องโยนของใส่แม่งว่ะรู้สึกได้
เมื่อกี้คุณมีเพื่อนคุณอยู่ข้างล่างด้วยนะครับลงไปหาไหมครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไซกูมันจะไซกู
คุณต้องเหยียบเข้ามาเอาเหี้ยปลาแล้ววาผาไปเลยอ้าว
ออกซิเจนจะหมดแล้ว ออกซิเจนจะหมด วิ่ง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 ทางนี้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 ตามกูมา
ทางไหนอะ
เอ้ยทางนู้นทางนู้นโทษโทษ ตามตามตามกูตามมา เฮ้ยมันมีอีกแล้ว อีกตัวเฮ้ยเฮ้ย กูโดนกอดกูโดนกอด
อะไรอะ
เพื่อนโอ้
เก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้องด้วย
โอ้ย เจ็บกล้องเจ็บกล้อง
เก็บกล้อง
ตายเลย
อะไรตายแล้วเหรอเอ้า
เก็บกล้องแล้ว
เยอะกูได้
เก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้อง
ตายเลย
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
ทั้งไหนวะ
ไหนวะ
เหี้ย
เหี้ยเลือดแดง
Surprise, motherfucker.
ไปไหนว้าย
เหี้ยนักทุ่มกล้องไอ้เหี้ยใช่ใช่ถูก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 
ทำไมวะไอ้เหี้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ถูกถูกมันอยู่ข้างโรงพยาบาล
กูจะหมดลมหายใจแล้ว
มันอยู่ข้างโรงงานอยู่ข้างโรงงาน
เร็ว
ไหน
รอบนี้มันเกิด
เฮ้ย
ข้างหน้าปะ
แย่มาก
ข้างล่างไหนวะ
เหี้ยจำทางไม่ได้เลยว่ะเอา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่
เฮ้ยใกล้หมดแล้ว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 
ไอ้เหี้ยออกซิเจนใกล้หมดแล้วไอ้สัส
ใกล้หมดแล้ว เฮ้ยนิดเดียว เดี๋ยว
ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว
นี่แหละเรารวยแน่เว้ย
รอบนี้ต้องเอากล้องไว้
หมอละ
รอบนี้ต้องเอากล้องไว้
เอารวยแน่เหรอ
เรารวยแน่
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วไอ้สัส
อ๋อโอเคใส่
ไอ้เหี้ยแม่งระเบิด
ไลท์เลยไลท์แผ่นเลย ไหนอะ
เฮ้ยเอาไมค์กลับมาไหมเนี่ย
ไม่อะไรอยู่ไหนอยู่
อ๋อ
นี่ไง
ใครอ๋อ
มา
สวย
เราไปดูผลงานกันดีกว่า
กูทิ้งไฟฉายไป
คราวนี้แหละเรา ดังระเบิดไว้เพื่อน
ว่าดังว่ารอบเนี้ยดังแน่บอกเลย มา3 2 1
เฮ้ยไม่ถึงไอ้สัตว์เนี่ย้
โอ ย อีก44วิว
ไอ้เหี้ยถ้าวันแรกนะอันนี้เราแค่2 วันนะเนี่ย
เออ
นี่ตลกไอ้เหี้ย
ว่าเรารู้ไต่แล้วป่ะเรารู้วิธีแล้วป่ะ
ตาย ตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
บ่นอะไรกูก็ตายทุกรอบไอ้เหี้ย
ตายเลย Your channel never took off.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เวร
You stop making video.
เศร้า ว่ะ
นี่แค่สองคลิปเองนะ
แค่ อีกแค่44วิว อีกนิดเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ฟ้า
เฮ้ย
มันเป็นแค่ฝันร้ายเว้ย
ไปเว้ย
เออมันแค่ฝันร้ายเว้ย
แล้วไฟฉายกูไม่มีอีกแล้วเนี่ย
กลับมาอีกครั้งนะครับกับที่นี่
ทำไงอ่ะ
ที่แห่งนี้กับเพื่อน
ไม่มีอ่ะไม่มีใครมีทั้งนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็คือพวกผมรอบแรกพลาดกันไปนะฮะก็เลยไม่มีไฟฉายกันเลยสักคน
เฮ้ย ฉายเดียวอีกแล้ว
ยังไงวะ
อ๋อคือต้องมีไฟขึ้นเหรอ
เฮ้ย
ใช่
อ้าวแล้วอย่างงี้มันก็ไม่ฟรีมาเลย
มันก็เปิดไฟเลยเปล่า
ก็เปลืองไง
แล้วงี้ไฟแช็กไฟแช็ก
ห้องนี้ไม่น่า
ไม่เป็นไรกัน
เหี้ยแล้วไฟฉายอ่ะ
สนใจ
เก็บไปถ่ายคอนเทนต์ดีกว่าน้อง
ต้องถ่ายครับ
ถ่ายเลย เอาแล้วครับ
เฮ้ยอะไร
เจอแล้วครับตอนนี้ เบาะแสที่สำคัญครับผม
อ๋อแต่แรก
จะทำท่าอย่างนี้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ดูดิ
ไหนครับไหนครับขาเลยครับขาเลย
ไหน
Hello
ครับคุณต้า
นี่ไง
motherfucker
ขาเลยครับคุณต้า
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปอย่าปาถ่ายเฮ้ยตัวนี้เลย
เฮ้ย
ตัวนี้เลยครับ
ตัวเหี้ย
ตัวนี้คืออะไรครับ
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้า
เฮ้ยโอ้ย
ตายไว้เลย ตายไว้เลย
กลับบ้านเลย อันนี้ตายเหรอเฮ้ยโอ้ย
อ๋อ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
จริง
โอ้ยโอ้ย
จริง จริง
ผมไม่เกี่ยว
อุ้ย ดูสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเนี่ย
ไอ้ต้าเป็นไรอ่ะน้อง ไอ้ต้าเหรอ
ตายไปไหนแล้วตายหากันเลยตรงนี้
อร่อย
น่ากลัวมากนะ
เดี๋ยวกูเอาไอ้นี่โยน
ครับคุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ เฮ้ยเอา
นี่คุณทำลายเพื่อนผมเหรอ คุณทำลายเพื่อนผมเหรอ
เฮ้ย ขอมา
มันตามกูมันตามกูมันตามกูมันตาม
โอ้ย แต่ว่าเอา
รู้สึกยังไงครับผู้รอดชีวิตแค่2 คน
ที่นี่น่ากลัวมากเลยครับบอกเลย
กูจะถึงบ้านไม่ตายเว้ยเฮียเอ้ยมันโดนพาไปแบบมึงไม่ปล่อยอย่าง
เอา
อ้าว
เอา
พูดดิ คุณแต้ครับ
เปลืองทีมไอ้
คุยอะไรครับ
เอาละฮะกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับเพื่อนๆจะดีเหรอ
เฮ้ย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 เมื่อกี้เหมือนกูจะเจอดี
ใครเจอดีใครเจอดี
ก็เนี่ยดีข้างหน้ามึงอะ
อ๋อไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไฟเหี้ยข้างบน
ดีข้างหน้ามึงอะ นะ
ดีผมหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นไง
อ่ะ
ไอ้เหี้ยท่าเดิมเลยสัตว์
โอ้ย ใช่ครับผมเราพบเจอกับแท่งทางซ้ายนะครับที่นี่มีคนอยู่แน่นอนครับผมเราจะมาดูว่าใครเป็นเจ้าของสิ่งนี้นะครับผมพบเจอครับชาวพื้นที่ครับคนพื้นที่ครับ
เหมือนโครงกระดูกเลย ทำอะไรอ่ะ
ครับมีคนครับ
คนพื้นที่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมขอสัมภาษณ์หน่อย
เปิดประตู
อุ้ย
เฮ้ยอะไรคืออะไรอย่าปานะอย่าปาเรามาอย่างเป็นมิตรนะเรามาอย่างเป็น
คืออะไร
มันปาระเบิดครับปาระเบิด
มิตรขอสัมภาษณ์หน่อย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแรงมากครับ รุนแรงมากๆ
ไอ้นี่ใครครับ
ภาพเพื่อน
เขาได้ตายไปแล้วนะครับ
เขาได้จากเราไปแล้ว
อุ้ยเสียง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมนุษย์หอยทาก
ตกใจ
หอยทาก
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
คุณหอยทากครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณชื่ออะไรครับ
มาเลยครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
เอา
สัมภาษณ์หน่อยครับ
อันนี้ผมก็ลงอันนี้ใช่คุณหรือเปล่า
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮียปลาล่อนวาผาไปเลย
จับปลาเพื่อนโอ้